สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในประเทศ Blue Towe นะครับ ซึ่งจุดเด่นของประเทศนี้เนี่ยก็คือแก๊ง เอ็ม ซี นะผม แก๊งสูตรก็มีนะผม มีเยอะแยะมากมายเลยในประเทศนี้นะผม แต่ที่ผมเลือกที่จะเข้า เอ็ม ซี เนี่ยก็เพราะว่า อ่า เอ็ม ซี มีเสน่ห์ของมันอยู่แล้วผมก็เลยชอบนะครับ งานส่วนใหญ่ที่คนในประเทศนี้เขาไปทำกันก็จะเป็นการตกปลานะผม เดี๋ยวผมซื้อเหยื่อแป๊บ ซื้อเหยื่อ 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 โอเค เรามาถึงกันแล้วครับผม ก็จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่ก็จะมีแต่พวกมีตังค์ที่ซื้อเรือใหญ่ผม ส่วนผมอ่ะ บ้านมันจน ก็การตกปลาก็จะประมาณนี้ เอา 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 สวย โอ้แล้วผมได้ปลาหายากด้วย ตัวนี้ผมยังไม่รู้มันเอาไปทำอะไรได้นะ ไอปลาเนี่ย แต่ว่ามันก็เป็นของที่หายากมากๆเลยนะ แต่ส่วนใหญ่เขามาตกที่นี่เพื่อต้องการฉลามกันนะผม เพราะมีมูลค่าที่สูงมาก สวยเพื่อนฉลามครับทุกคน นี่ ฉลามชอบงับคุณ แต่ผมอ่ะชอบคุณงับ จากนั้นเราก็มาขายตรงนี้นะครับพี่ๆ กดไปเลย แค่นี้นะครับ เราก็ได้ค่าขนมแล้วครับผม งานในประเทศนี้ยังมีเยอะแยะนะผม เช่นรอบเมืองเนี่ย แต่ว่าผมขี้เกียจทำ ผมว่าผมไม่ทำดีกว่า ก็ในเมืองนี้ก็จะมีบ้านแก๊งนะผม อันนี้ก็จะเป็นบ้านขับนะ เป็นขับของผม ใช่ ก็ก่อนจะจากกันไปก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะผม ไปละ บาย